ในการทำเกษตรนั้นน้ำถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่จำเป็นจะต้องมีคุณผู้ชม หากน้ำท่าบริบูรณ์ก็จะพูนผลแบบนี้ฮะ และในพื้นที่ของพี่จรก็ไม่มีแหล่งน้ำธรรมชาติให้ใช้คุณผู้ชม การสอดแสวงหาแหล่งน้ำเพื่อมาใช้ปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์นั้นจึงเป็นสิ่งจำเป็นที่ทุกคนจะต้องทำฮะ พี่จรเลือกเจาะน้ำบาดาลคุณผู้ชม แต่ว่าการเจาะน้ำบาดาลนั้นไม่ใช่เรื่องยากฮะ เรื่องยากมันอยู่ที่ จะนำน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ได้อย่างไร นั่นคือปัญหาวันนี้พี่จรจะมาถ่ายทอดประสบการณ์ในการติดตั้งโซลาร์เซลล์ หรือพลังงานแสงอาทิตย์ที่จะนำน้ำขึ้นมาใช้ เกษตรกรท่านใดที่กำลังจะตัดสินใจ ว่าจะติดตั้งดีหรือไม่ กรุณาชมคลิปพี่จรก่อนฮะ วิศวกรเฒ่าแต่ไม่เฒ่านะฮะ ที่มาทำการเจาะน้ำให้กับพี่จร ซึ่งวิศวกรเฒ่านี้ เป็นผู้มีประสบการณ์ในการเจาะบ่อบาดาลมานานกว่า สิบ ปีฮะ หากเจาะแล้วไม่พบตาน้ำหรือเกษตรกรใช้น้ำไม่ได้ ช่างเฒ่าก็จะเจาะให้ใหม่โดยไม่คิดเงินฮะ ก่อนจะลงมือเจาะนั้น วิศวกรเขาก็จะตรวจหาตาน้ำก่อนคุณผู้ชม ว่ามีตาน้ำอยู่ตรงจุดไหน ด้วยความชำนาญในการ สำรวจหาตาน้ำเขาก็จะเดินสำรวจทั่วบริเวณฮะ ที่สำคัญ ต้องไม่ใช่ ตาเดียวกันกับของป้าหวีนะฮะ เพราะถ้าเป็นตาเดียวกัน ก็จะแย่งน้ำกันฮะ นี่คือจุดที่ตาน้ำใหญ่ที่สุดและน้ำแรงที่สุดของพี่จร และที่สำคัญไม่ใช่ตาเดียวกันกับของป้าหวีด้วย พบตาน้ำที่ความลึก สี่สิบสอง เมตรฮะ ก็ได้ทำการหยุดเจาะเพราะว่า เราได้ตาน้ำแล้ว ทำการล้างบ่อให้น้ำใสฮะ ลากสายยางจากบ่อป้าหวีมาล้าง สังเกตง่ายๆฮะ ถ้าเป็นตาน้ำสายเดียวกันเนี่ย บ่อน้ำข้างเคียงของเราก็จะขุ่นณขณะที่เราขุดเจาะ แต่นี่น้ำข้างเคียงก็คือบ่อของป้าหวีน้ำใสก็คือเป็นคนละตาน้ำนั่นเอง หลังจากที่ขุดเจาะน้ำบาดาลเสร็จแล้วเนี่ย สิ่งสำคัญที่คุณผู้ชมจะต้องรู้ก็คือ บ่อของตัวเองนั้นมีความลึกเท่าไหร่ และความลึกระหว่างปากบ่อจนถึงผิวน้ำกี่เมตร และจากผิวน้ำจนถึงก้นบ่อกี่เมตร และที่สำคัญเราควรจะหย่อน submerse หรือว่าปั๊มน้ำกี่เมตรฮะ และจะต้องใช้ปั๊มน้ำหรือ submerse เนี่ยความแรงอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้ให้สอบถามจากวิศวกรได้เลย ก่อนหน้านี้พี่จอนก็ได้ศึกษาระบบโซลาร์เซลล์มาระยะหนึ่งแล้วฮะ จึงตัดสินใจที่จะสูบน้ำขึ้นมาใช้ด้วย ระบบแสงอาทิตย์ก็คือโซลาร์เซลล์ ก็ได้ติดต่อกับร้านที่ใกล้บ้านที่สุด เหตุผลที่เลือกร้านที่ใกล้บ้านก็เนื่องจากว่าเวลามีปัญหาก็จะติดต่อกันได้สะดวกนั่นเอง แต่ก็รู้เลยฮะว่าร้านเนี้ยต้องเป็นมือใหม่แน่นอน เพราะว่าสืบค้นประวัติแล้วยังไม่มีประวัติในการติดตั้งที่ไหนมาก่อน แต่พี่จอนก็คิดว่าเป็นร้านใหม่ก็น่าจะโอเค สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทคือค่าชุดอุปกรณ์ทั้งหมดและค่าติดตั้งฮะ เฉพาะค่าติดตั้งของช่างเนี่ยมาติดตั้งให้พี่จอนเนี่ย สามพัน บาทนะคุณผู้ชม แผงโซลาร์เซลล์ขนาด สี่ร้อยสิบ วัตต์ สองแผงฮะ แผงละ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใช้ปั๊มน้ำระบบ ดี ซี Brushless ฮะ ขนาด หนึ่งแรงหรือ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ ยี่ห้อเจียเซนด้าฮะ ตัดน้ำอัตโนมัติเมื่อน้ำขาด สามารถหย่อนได้ลึกถึง สี่สิบห้าเมตรฮะแต่บ่อของพี่จรมีความลึกแค่
บางคนเพิ่นว่าบ่ให้ถ่ายหน้าเพิ่น
สี่สิบสาม เมตรเอง นี่ก็น่าจะเป็นช่างมืออาชีพฮะคุณผู้ชม ทำงานด้วยมือเปล่าฮะ คีมล็อกคีมคอม้าล็อกท่อหมุนท่อนั้นไม่ต้องมีใช้มือเปล่าอย่างเดียวเลย และ
เอาใส่ได้อยู่เด้
ท่อที่พี่จรซื้อมาให้ทั้งหมด สิบ ท่อเพื่อจะให้หย่อน แปด ท่อและสำรองไว้
ประหยัด
สอง ท่อนั้น ช่างเลือกใช้แค่ สี่ ท่อฮะ หรือหย่อนลงไปแค่ สิบหก เมตรเท่านั้นเอง การเลือกซื้อปั๊ม submerse ก็ดูปริมาณน้ำในบ่อเราด้วยนะฮะคุณผู้ชม น้ำในบ่อไหลออกมาน้อย ตาน้ำน้อย แต่ใช้ปั๊มใหญ่ น้ำก็ไม่พอให้สูบละฮะ การคำนวณว่าจะต้องหย่อน submerse กี่เมตร ไม่ยากฮะ คุณผู้ชมแค่ต้องรู้ก่อนว่าจากปากบ่อ จนถึงผิวน้ำอ่ะลึกกี่เมตร ของพี่จอนลึกสิบเมตรฮะปากบ่อถึงผิวน้ำ บวกกับครึ่งหนึ่งของผิวน้ำจนถึงก้นบ่อ ของพี่จอนอ่ะสามสิบห้าเมตรจากผิวน้ำจนถึงก้นบ่อน่ะสามสิบห้าเมตรหารครึ่งฮะ ก็จะได้ สิบเจ็ดจุดห้า ก็เอา สิบเจ็ดจุดห้า บวกกับสิบเมตรปากบ่อ ก็จะได้ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เพราะนั้นพี่จอนก็หย่อนลงไปยี่สิบแปดเมตรฮะ หรือ ท่อเจ็ดท่อนนั่นเอง แต่งานนี้ช่างเลือกหย่อนแค่สี่ท่อหรือสิบหกเมตรมาดูผลงานกันคุณผู้ชม น้ำไหลฮะแต่แรงดันน้ำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้ายกปลายท่อขึ้นก็หยุดไหลเลย
เต็มแล้วนี่ละเบิดมือก็เต็มแล้วบัดนี้
<laughs>
เอาผมก็ยังว่ามันบ่ได้เสียค่าไฟให้แหละมันปั๊มโลด <laughs> ว่าแต่น้ำ
แมนอยู่
ว่าแต่น้ำเขาขึ้นท่านครับ
จะเอาเต็มเบิดทุกบอลล่ะ
บ่ได้เสียค่าไฟคือไฟฟ้าเลยครับว่ามันโดด
สำหรับพี่จอนแล้วน้ำไม่ต้องไหลพุ่งกระฉูดก็ได้ ค่อยๆไหล แต่ไหลไม่หยุด อันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว และแล้วเมื่อช่างกลับไป น้ำก็หยุดไหลฮะเมื่อเวลา สิบสี่จุดสามศูนย์ น กล่อง control ขึ้น พี แอล ฮะ บ่งบอกว่า ขาดน้ำ กลับมาเร็วภายในวันรุ่งขึ้นฮะช่างบอกว่าบ่อพี่จอนไม่มีน้ำคุณผู้ชม บ่อลึก สี่สิบสาม
อันเด็ดน้ำมันก็ไหลจกๆอยู่นี่ดิ
เมตรแต่หย่อนไปแค่สิบหกเมตร ก็สูบไม่ถึงละฮะจำเป็นจะต้องหย่อนท่อเพิ่มอีกสามท่อนฮะ จากเดิม สี่ท่อนบวกอีกสามก็จะเป็นเจ็ดท่อนคุณผู้ชมช่างของเราก็ มามือเปล่าเช่นเดิมฮะ ไม่มี เครื่องไม้เครื่องมือใดๆทั้งสิ้น งานนี้ทางร้านเก็บค่าสายไฟพี่จอนไปสี่สิบห้าเมตรเท่ากับความลึกของบ่อคุณผู้ชม สี่สิบห้าเมตรเมตรละห้าสิบบาทฮะเพราะฉะนั้นพี่จอนขาดทุนฮะเพราะเมื่อวานใช้สายไฟแค่ยี่สิบเมตรเองวันนี้ถึงจะมาต่อท่อเพิ่มก็ใช้สายไฟยังไม่ถึงสี่สิบห้าเมตรอยู่ดี พอต่อเจ็ดท่อหรือยี่สิบแปดเมตรแล้วเนี่ย น้ำแรงดีกว่าเมื่อวานฮะพุ่งกระฉูดเลย พอใจอย่างหนักหน่วงฮะ น้ำไหลทั้งวันที่มีแสงแดด แต่แล้ว สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นฮะ สูบน้ำไปได้สามวันน้ำมันก็หยุดไหลคุณผู้ชมเครื่องไม่ได้ตัดนะฮะปั๊มยังทำงานปกติ กล่อง control ก็ไม่ได้แสดงผลอะไรเลยก็เดินปกติมีเสียงน้ำ ไหลอยู่ในท่อตลอดเวลาฮะจาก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 เลย ก็ ทุกท่านที่เข้ามาดูให้ทุกคนสันนิษฐานว่า ข้อต่อท่อหลุด แต่ช่างเจ้าของผลงานเขาสันนิษฐานว่าบ่อพี่จอนขาดน้ำฮะ น้ำออกไม่ทัน เพราะฉะนั้นจะต้องมาหย่อนท่อเพิ่มให้พี่จอนเตรียมท่อไว้สามท่อน และคิดตังเพิ่มอีกสองพันค่าหย่อน พี่จอนก็โอเคฮะ ถ้าบ่อพี่จอนขาดน้ำจริงๆ ก็ยินดีจ่ายครับ ช่างเจ้าเก่าของเราก็มาอย่างรวดเร็วฮะ ตรวจเช็คแล้วปรากฏว่าข้อต่อท่อหลุดจริงๆ ไม่ใช่บ่อขาดน้ำฮะ ก็ได้ทำการทากาวใหม่แล้วก็หย่อนลงไป ไม่ได้ต่อท่อเพิ่มแต่อย่างใดคุณผู้ชม แต่พี่จอนก็ยังจะต้องจ่าย หนึ่งพัน บาทเพื่อเป็นค่าดำเนินการของช่างนะฮะ น้ำแรงกว่าเดิมอีกคุณผู้ชม หลังจากที่ผ่านการแก้ไขมาแล้วถึงสามรอบสามหน ผ่านมาแล้วสิบกว่าวัน น้ำในบ่อก็ยังไม่แห้งฮะ ยังสูบได้เรื่อยๆ สูบทั้งวันและทุกวัน น้ำยังไม่มีทีท่าว่าจะหมดคุณผู้ชม สรุปว่าระบบสูบน้ำโซล่าร์เซลล์นี้ดีเลิศฮะ สูบได้ทั้งวันเมื่อมีแสงอาทิตย์ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเคสของพี่จอนนั้นไม่ใช่ปัญหานะคุณผู้ชม มันคือข้อผิดพลาดในการทำงานฮะ งานนี้พี่จอนเสียทั้งเงิน เจ็บทั้งตัวคุณผู้ชม การมาซ่อมบ่อครั้งสุดท้ายนี้เกิดอุบัติเหตุอย่างรุนแรงกับพี่จอนถึงขั้นต้องนอนโรงพยาบาลถึงสองวันเลยทีเดียว เหตุการณ์ในวันนั้นไม่ได้บันทึกวิดีโอไว้คุณผู้ชม เพราะว่าพี่จอนไม่ว่างด้วยแหละ ก็จะช่วยน้องเขายกท่อขึ้นมา เพราะว่าน้องเขาไม่มีเครื่องมือมา ไม่มีคีมล็อก ไม่มีคีมคอม้าที่จะมาล็อกท่อฮะ ใช้มืออย่างเดียวสาวท่อขึ้นมา แล้วปรากฏว่าท่อมันเปียกน้ำมันลื่นนะฮะ มันก็หมุนท่อออกไม่ได้ ด้วยมือเปล่าเนี่ยหมุนไม่ได้เพราะมันลื่น ก็สาวท่อขึ้นมาพี่จอยก็ไปช่วยเขาดึงเชือกฮะ เชือกที่ล็อกท่ออ่ะด้วยความที่พอเราดึงขึ้นไปมันสูงเกินไปฮะ เกินที่ท่อจะตั้งอยู่ได้ มันก็หลุดจากข้อต่อ คือรูดจากการทากาวนะคุณผู้ชม ทากาวไม่ไม่ติดอ่ะ เอาง่ายๆ มันก็หลุดลงมาแล้วฟาดลงมา พอมันฟาดลงมามันโดนเชือกที่รั้งเอาไว้ เพราะว่าไม่ได้ปลดล็อกเชือกจากข้อต่อ มันก็ฟาดมาที่หน้าพี่จอนเต็มๆฮะ หงายหลังทั้งยืนเลย ก็หัวน็อกพื้นฮะ วูบสลบไปแป๊บหนึ่งฮะ รู้สึกตัวขึ้นมาลุกขึ้นมาก็เลือดกำเดาไหลมาเป็นทางทั้งสองรูเลย ตอนนั้นก็จะมีอาการชาที่หน้าแล้วก็ปวดที่หัวด้านหลังมากคุณผู้ชม ก็ประกอบกับหน้ามืดฮะ ตาลายคล้ายจะเป็นลมแหละ คลื่นไส้จะอาเจียนด้วย คุณหมอบอกว่าเกิดจากอาการทางสมองฮะ ต้องรีบไปโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน หมอก็ ได้ทำการเอ็กซเรย์ฮะ ตรวจเช็คสมองอย่างละเอียด หมอสั่งให้พี่จอนนอนรักษาตัวสองวันเต็มๆฮะ งานนี้ ดั้งเกือบยุบฮะคุณผู้ชม เกือบจะดั้งแมบแล้วเพราะว่ามันฟาดบริเวณนี้ ถึงแม้ว่าจะไม่มีเลือดออกในสมองหรือว่ากะโหลกร้าว แต่ในอนาคตไม่แน่นะคุณผู้ชม พี่จอนอาจจะเสียเส้นเป็นงื้องักก็ได้ฮะ มันเป็นอุบัติเหตุฮะคุณผู้ชมไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น สำหรับทีมงานที่มาติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้กับพี่จอนนี้ พี่จอนเชื่อว่าในอนาคตเขาจะเป็นทีมงานที่มีประสบการณ์และเก่ง เป็นกำลังสำคัญของชาติอย่างแน่นอนฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้โอกาสทุกคนคุณผู้ชม สำหรับวันนี้พี่จอนก็ต้องขอขอบคุณทีมงาน
ขอบคุณครับ
ซีเจ เอส
ซี เจ เอส Sound ครับผม
Sound อ่า
ร้าน
ที่
ร้านโชคเจริญสุขวัสดุครับผมเรืออำนาจ
อ๋อ ร้านโชคเจริญสุขวัสดุ
วัส เรืออำนาจครับ
สาขาเรือเออไม่มีสาขาเนาะเรืออำนาจ
ครับ ครับผม
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการจะติดตั้ง โซลาร์เซลล์ระบบน้ำบาดาล ระบบไฟฟ้าทุกอย่าง
ครับผม
ก็ติดต่อได้ที่เดี๋ยวพี่จอนขึ้นเบอร์โทรใต้คลิปให้อะฮะ
ครับผมขอฝากช่อง
อ่า
YouTube ด้วยนะครับ ช่องกุ้ง Vortex Sound Official ครับผม
อ่าฮะทำเกี่ยวกับอะไรฮะ
เกี่ยวกับรีวิวเครื่องเสียงครับผมจำหน่ายเครื่องเสียงกลางแจ้งครับผม
อ่าฮะ อ่าฮะ โอเคได้
ครับ
คุณผู้ชมท่านใดสนใจก็เข้าไปเยี่ยมชมได้ใน
YouTube
ช่อง YouTube
กุ้ง Vortex Sound
กุ้งวอเท็กซาว
Official
Official นะฮะ ก็ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม